ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์กำลังแตะต้องเราเดี๋ยวนี้ในเวลานี้ อธิษฐานสำหรับพี่สอนพระองค์เจิมเขามากยิ่งขึ้น เจิมเขา โดยฤทธิ์เดชของพระองค์ เจิมเขาด้วยฤทธิ์เดชของพระเจ้า เจิมเขามากขึ้นในการรับใช้ด้วยไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์ฮาเลลูยา ฤทธิ์เดชของพระองค์ ฤทธิ์เดชของพระวิญญาณ เต็มล้นพระองค์เต็มล้นด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เต็มล้นพระองค์เจ้าข้าด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับ พี่ด้วยพระองค์เจ้าข้า แล้วก็เบลด้วยพระองค์ โอ้สัมผัสเขามากขึ้น ด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณของพระองค์สัมผัสเขามากขึ้น ด้วยไฟของพระองค์ ด้วยไฟของพระองค์ ด้วยไฟของพระวิญญาณมากขึ้น เจิมเขาด้วยพระองค์ การเจิมของพระวิญญาณของพระเจ้าการเจิมของพระองค์การเจิมของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของเขาในวันนี้ด้วยพระวิญญาณเจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระองค์เจิมเขาด้วย ว่าบ้าอย่าเจิมเบลด้วยพระองค์ มากขึ้นมากขึ้นในเวลานี้มากขึ้นในเวลานี้มากขึ้นเวลานี้พระองค์เจ้าค่ะโอ้พระบิดาเจ้าข้าขอการแตะต้องของพระองค์มาถึงหมวยในเวลานี้พระองค์ ในเวลานี้ ในเวลานี้พระองค์ ในเวลานี้พระบิดาเจ้าข้าในเวลานี้พระองค์ในเวลานี้มากขึ้นฤทธิ์เดชของพระวิญญาณไหลผ่านเขาไหลภายในเขาไหลภายในเขาพระองค์เจ้าค่ะในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าฮาเลลูยาขอบคุณพระองค์สำหรับเขา ฮาเลลูยาเจิมมากมายเจิมเขาด้วยฤทธิ์เดชของพระองค์ ฤทธิ์เดชของพระเจ้าไหลผ่านเขา ไหลผ่านเขาในเวลานี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ไหลผ่านคุณวิโรจน์ด้วยพระองค์เจ้าค่ะ ไหลผ่านคุณวิโรจน์ในเวลานี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าฮาเลลูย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 า ไหลไหล ไหลไหลไหลขำผ่านเขา ไหลผ่านกายด้วยพระองค์เจ้าค่ะไหลผ่านชีวิตของเขาในเวลานี้ในพระนามอันทรงฤทธิ์ของพระเยซู เจิมเขามากขึ้น ไฟของพระองค์แตะต้องเขามากขึ้นด้วยพระองค์เจ้าค่ะ และเจิม มนด้วยพระองค์ การแตะต้องสัมผัสของพระเจ้าไปถึงเขาในเวลานี้ในพระนามพระเยซูในพระนามพระเยซูในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเจิมเขามากยิ่งขึ้นโดยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณของพระเจ้าพระองค์เจ้าขอให้มนนั้น เป็นคนที่พระองค์จะใช้อย่างมากมาย ในช่วงเวลาในยุคนี้พระองค์เจ้าค่ะเจิม พระองค์เจ้าค่ะฮาเลลูยาโอ้แม่นิดด้วยพระองค์ ทำงานในร่างกายของเขามากขึ้น พระวิญญาณทำงานในร่างกายทำลายสิ่งที่ไม่ได้มาจากพระองค์ ในชีวิตของเขาต่อไป ความวิตกกังวลทั้งสิ้นไม่ได้มาจากพระเจ้า ความวิตก กังวลในหลายอย่าง ไม่ได้มาจากพระเจ้า วางใจในพระเจ้า วางใจในพระองค์พระองค์นำเรามาอย่างไงในอดีต พระองค์จะนำเราอย่างนั้นในวันข้างหน้า บางครั้งมันไม่ได้เป็นในสิ่งที่เราคิด ไม่ได้เป็นในสิ่งที่เราคาดหวังไว้ แต่แม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นไปตามสิ่งที่เราคาดหวังไว้ อย่าจดจ่อในสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเราจดจ่อในสิ่งที่พระองค์กำลังตรัสกับเรา จดจ่อว่าพระองค์กำลังตรัสอะไรกับเราในเรื่องเหล่านี้ และยึดสิ่งนั้นไว้สิ่งนั้นจะเป็นเหมือนสมอเรือที่ทำแม้ว่าเราจะอยู่บน ทะเลที่กำลังแกว่งไปเพราะว่ามันมีลมพายุมีคลื่นลมแต่เวลาสมอของเราหรือรากฐานของเราอยู่ในพระเยซู มันจะทำให้เรามั่นคง ในท่ามกลาง พายุ ที่กำลังเกิดขึ้นในรอบข้างตัวเราด้วยฮาเลลูยาฮาเลลูยาให้ท่านสำหรับพี่ตาตาด้วยพระองค์เจ้าค่ะ โอ้พระเจ้าค่ะ ขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์สัตย์ซื่อ และพระคำของพระเจ้าจะมาถึงเราว่าพระเจ้าของเราสัตย์ซื่อ สัตย์ซื่อพระองค์ไม่เคยเปลี่ยน และสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสกับเราพระองค์ไม่เคยลืมสิ่งนั้นพระองค์จะทำให้มันเกิดขึ้น อดทนบางครั้งต้องอดทน เหมือนอับราฮัมที่ต้องอดทนรอให้พระสัญญาของพระเจ้าเกิดขึ้น บางครั้งมันจะมีระยะเวลามันจะไม่เกิดขึ้นทันทีและบางครั้งเราก็อาจจะ ไม่รู้ว่าจะต้องรออีกนานแค่ไหนเมื่ออับราฮัมไม่รู้เขาต้องรออีกนานแค่ไหนแต่พระสัญญาบางอย่าง มันมีเวลาของมัน และเมื่อเวลานั้นมา